สวัสดีค่ะ นางสาวศิรดา ไตรตรึงทัศนา ชื่อเล่นชื่อปราง ได้คะแนนสอบ Admission อันดับ1ของคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็ได้คะแนน Admission อันดับ1ของประเทศไทยด้วยค่ะ เทคนิคการเตรียมตัวก่อนการสอบก็คือเราก็ต้องค้นหาตัวเองก่อนนะคะว่าเราชอบอะไรเสร็จปุ๊บก็คือไปดูเกณฑ์ของมหาวิทยาลัยว่าจะต้องสอบข้อสอบชุดไหนบ้างและควรได้คะแนนประมาณเท่าไหร่อะค่ะวิชาแต่ละวิชาเนี่ยมีกี่บทเราควรจะต้องอ่านยังไงบ้างเหลือเวลาเท่าไหร่แล้วก็ลองแบ่งๆดูอ่านวิชาเหล่านั้นเสร็จแล้วเนี่ยก็คือลองทำข้อสอบเก่าดูเยอะๆอะค่ะตอนที่ทำข้อสอบเก่าให้จับเวลาแล้วก็จำลองบรรยากาศสมจริงให้มากที่สุดอะค่ะ เคล็ดลับในการทำข้อสอบนะคะก็คือพยายามทำข้อที่ทำได้ให้ได้มากที่สุดแล้วก็อย่ากังวลดูเวลาอย่าลืมเอานาฬิกาไปด้วยอะค่ะ สำหรับสาเหตุที่ชอบอยากที่จะเข้าเรียนคณะนิเทศเนี่ยปรางเป็นคนที่ชอบการถ่ายภาพแล้วก็การทำสื่อมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะค่ะก็คือเห็นคุณพ่อถ่ายภาพบ้างเข้าชมรมลองตัดต่อวิดีโอวิชาคณิตศาสตร์ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมันมาถึงจุดพลิกผันที่จะต้องเลือกจริงๆว่าเราจะต้องเข้าคณะอะไรเนี่ยตรงจุดๆนั้นเนี่ยก็คือปรางมองย้อนกลับไปว่าในอดีตเนี่ยปรางเคยทำสิ่งนี้สิ่งนี้แล้วปรางรู้สึกมีความสุขอยากที่จะ ใช้ชีวิตทำสิ่งเหล่านี้ต่อไปแล้วปรางก็คิดว่าทุกอาชีพเนี่ยมีความสำคัญแล้วก็สามารถช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประเทศชาติได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นปรางก็เลยเลือกตามความชอบของปรางแล้วก็เป็นความชอบที่ปรางคิดว่าจะทำได้ดีอะค่ะ สำหรับน้องๆทุกคนนะคะไม่ว่าตอนนี้จะอยู่ม.ไหนกันแล้วก็อยากให้น้องๆเนี่ยเริ่มที่จะค้นหาตัวเองว่าจริงๆเนี่ยอยากที่จะเข้าคณะอะไรแล้วก็ให้เริ่มคุยกับคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะถ้าเกิดว่านึกไม่ออกเนี่ยอาจจะลองถามเพื่อนๆรอบตัวว่าเอ๊ะฉันเหมาะกับคณะอะไรลองไปปรึกษาอาจารย์ลองทำกิจกรรมต่างๆอะค่ะพอได้แล้วเนี่ยให้รีบไปเทียบเลยดูว่าเราเนี่ยอยากเข้ามหาลัยอะไรเพราะอะไรแล้วก็ดูว่ามีเกณฑ์ยังไงบ้างแล้วพอได้ตรงนั้นเนี่ยก็คือให้รีบเตรียมตัวว่าเราจะต้องเตรียมตัววิชาไหนลองดูข้อสอบเก่าลองดูว่าคนที่เขาเคยทำได้เนี่ยเขาทำอะไรมาบ้างแล้วก็ให้พยายามขยันมากๆแล้วก็สู้ๆค่ะ สำหรับพี่เต๋อก็คือขอบคุณมากๆจริงๆค่ะสำหรับเทคนิคต่างๆที่ทำให้ปรางเนี่ยสอบแกดเชื่อมโยงได้เต็มอะค่ะโดยส่วนตัวเนี่ยปรางเป็นคนที่ชอบเทคนิคไอ้โม่งของพี่เต๋อมากๆเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เหมือนกับเป็นจุดหลอกสำคัญของข้อสอบที่คนทำข้อสอบเนี่ยจงใจที่จะหลอกเราจุดผิดต่างๆเหล่านี้เนี่ยพี่เต๋อเนี่ยก็จะเป็นคนที่เน้นย้ำตรงนี้มากพี่เต๋อก็จะเข้าใจว่าเราเนี่ยผ่านปัญหาอะไรมาบ้างในใจเราแล้วเขาก็จะบอกวิธีแก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ